สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะ อาจารย์ชัชนภูน้ำซับนะคะ โหราศาสตร์นะคะ นักอาชญาวิทยานะคะ นักนิเทศศาสตร์นะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านอาชญาวิทยาค่ะนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อดูดวงพื้นฐานทำนายพื้นฐานดวงชะตานะคะ ความเป็นไปของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะนะคะ ลักษณะทั่วไปของชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ธาตุประจำราศีมังกรก็คือดาวธาตุดินนะคะ ดาวธาตุดินโดยส่วนใหญ่แล้วจะได้รับพลังจากธาตุดินอันซึ่งเกิดจากในดินนะคะ บอกได้เลยว่ารูปลักษณะก็บอกว่าเป็นคนที่รูปร่างมั่นคงทรหดอดทนนะดินนะคะ สู้กับปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงค่ะนะคะ ดวงพื้นฐานแล้วนะคะ มีโอกาสเข้ากับสังคมได้ดีนะคะ มีความเจริญงอกงามในสังคมได้ค่อนข้างสูงมากนะคะ เรียกได้เลยว่าชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีต้นทุนสูงกว่าชาวราศีอื่นๆนะคะ ชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องของจิตใจนะคะ บอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรด้วยความที่แบบ ตัวเองแน่นๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงมาก ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างวิตกกังวลค่อนข้างง่ายนะคะ เปรียบเทียบแล้วตาตะข่างที่ถี่ๆนะคะ สิ่งไหนที่จะเล็ดลอดออกไปเนี่ยนะคะ ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แน่นเกินเกินไปเนี่ยบอกได้เลยว่าจะมีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะ จิตใจนะคะ ก็เป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะ มีความถูกต้องนะคะ มีความยุติธรรมเป็นพื้นฐานนะคะ หากรู้สึกผูกมิตรกับใครแล้วสบายใจแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ จะให้เต็มใจเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะ เป็นคนประเภทที่แบบจุดอ่อนนะคะ ถ้าหากมีใครมาไหว้วานแล้วจี้จุดอ่อนได้นะคะ ชาวมังกรทำตายเลยค่ะนะคะ ในเรื่องของลักษณะหน้าที่การงานนะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ต้องเหนื่อยค่ะ ต้องลงมือทำค่ะนะคะ ต้องใช้แรงค่ะนะคะ และต้องสู้จนนาทีสุดท้ายค่ะนะคะ จุดเด่นคือทักษะมีรอบด้านเรื่องของการบริหารการจัดการนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรื่องของสมบัติข้าวของนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนมีสมบัติเยอะ ชาวราศีมังกรนะคะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแถมเรื่องของการออกคำสั่ง เออ อันนี้เรื่องหน้าที่การงานนะคะ ชอบออกคำสั่งค่ะ ถ้าหากทำงานนะคะ ส่วนมากจะเป็นหัวหน้าคนค่ะนะคะ แล้วก็งานที่เหมาะสมนะคะ ทำได้หลายด้านมากเลย เรื่องสวนไร่นา ร้านอาหารของสวยของงามทำได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ รอบด้านค่ะนะคะ และที่สำคัญชาวราศีมังกรโดยส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ เป็นดวงที่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงค่ะ เรื่องการเงินของชาวราศีมังกรมักจะ สบายสบายนะคะ รู้จังหวะในการเริ่มต้น รู้จังหวะในการใช้ รู้จังหวะในการลงทุนค่ะนะคะ เป็นราศีที่ไม่น่าเป็นห่วงทางด้านการเงินนะคะ บางครั้งนะคะที่ปัญหาอุปสรรคก็บอกว่านะคะ อย่าไปหวังลาภลอยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับชาวราศีธาตุดินเนาะนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะนะคะ ราศีมังกรถือเป็นราศีที่ชอบเอาอกเอาใจเอาใจใส่คนรักคู่ครองนะคะ แล้วก็นะคะบางครั้งนะคะขี้อายค่ะนะคะ แม้เวลาทำงานจะลุยได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่บางครั้งเนี่ย ชอบใครแล้วไม่ค่อยกล้าเข้าไปลุยเออนะคะ ไม่เหมือนกับการทำงานเนาะนะคะ ดวงราศีนี้นะคะ รักใครแล้วเปลี่ยนใจยากค่ะนะ รักใครแล้วก็รักคนนั้นยืนยงค่ะนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรส่วนมากแล้วจัดอยู่ในคนที่มีลักษณะหน้าตาดีนะคะ ผิวพรรณดีนะคะ เป็นคนที่หน้าอ่อนค่ะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คู่ครองบอกได้เลยว่าเขาต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์และความกตัญญูค่อนข้างสูงค่ะนะคะ สำหรับดวงพื้นฐานนะคะ ก็เราไว้เท่านี้เนาะนะคะ แล้วใครต้องการดูดวงส่วนตัวต้องการคำปรึกษาส่วนตัวนะคะ ดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าและก็ดวงละเอียดนะคะ มกราคมกุมภามีนาจนถึงธันวานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ การงานการเงินความรักควรจะแก้ไขอย่างไรนะคะไหว้พระองค์ไหนดีนะคะ ถูกต้องตามโฉลกของตนเองนะคะ ช่วงเดือนไหนที่ต้องระมัดระวังต้องไหว้อะไร ปีนี้ชงหรือไม่นะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ค่ะนะคะ masterfah แปดแปดแปด ยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะ ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ